เอวเมสุตังเอกังสมัยยังพักวาภาราณะสิยังวิหารติอิสิปะตานมิขะทาเยตัตระโขภควาปัญจะวะัคคีภิกขูอามันเตสิ เทวเมพิกเวอันตาปับพรชิเตะะณเสวิตัพาโยจานังโยจายังกาเมสุกามะสุคลิกานุโยโคหฮีโนคัมโมโปทุตชนิโกอนาริโย อนัตอนัตถสันหิตโยจายังอัตตะกิรมะฐานุโยโคทุโขอนาริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชชิมาปฏิปาทาทาาฐานินะอภิสัมพุทธาจักุการณียานะการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพานังยะนิพานายะ สังวัตติกาตมาจะสาพิกเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคเนนะอภิสัมพุทธาจักคุกรณียานะการณีอุปสะมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติตะสังวัตติสิอายะเมวะอริโยอะฐังคิโกมัคโขเสยยะถีทังสัมมาทิิสัมมาสังกโปสัมมาวาจาสัมมากรมมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายสสมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโขหสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจักุการณียายะการณีอุปสมามยะอภิญญายะสัมโพทายะนิพายะนิพานนายะสังวัตติอิอิทังโห ปนะพิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชะราปิทุกขามารณัมปิทุกขาโสกะปริเทวะทุกขโทมนะสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขวิปเยหิวิปโยโคทุกโขยำปิฉังนะ ละพะติตัมปิทุกขงังสังคิเตนะปัญจปาทานักขันธาทุกขาอ,อิทังโหปนะภิกขเวทุกขะสม,มุทธโยอริยสัจจังยานังตันหังโปโนพระวิกานันทิ ราคะสะหคตาตตะตตราพินันทีนิเสยยะทีทังกามมตันหาภวะตันหาพิพิวะพิภวะตันหาอีทังโขปณะพิคเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัดสาเยวะ ตันหายะอเสสะวิราคะนิโรโคจาโคปฏินัตสักโคมุติอนาโรโคอีทังโหปะนาภิกขเวทุกขะนิโรโคคามินีปฏิธาปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยตัดถังคิโกมมักโข เสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวสัมมัยยาวโมสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอนัสสะ สุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทิปานินางยานางอุทิปาทิปัญญาอุทิปาทิวิชาอุทิปาทิอาโรโกอุทิปาทิตังโขปนิทังอุทังอริยสัจจังปริญเยยยันติเมพิขเวปุเพอนสสะ อนุนุตสุเตสุธมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทภาธิปัญญาอุทภาธิวิชาอุาทปาธิอาโรโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวปุเพอนุนุตสุเตสุ ทำเมสุจักขุงอุทปานิยานังอุทปานิปัญญาอุทปานิวิชาอุทปาธิอาโรโคอุทปาธิทิอุทปาธิอีทังทุกขะสะมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวอุเพอนุนุตส,สุเตสุธทำเมสุจักขุง อุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโคอุทปาธิปาธิตังโโหปณิทังทุกขส,สม,มุทัยโยอริยสัจจังปหาตับพันเตเมปหาตัพันติเมพิกาเวปุเพอานนะอน,นะนุสุเตสุ ทมเมสุจักขุงอุทปาธิปานังอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโกอุทปาธิตังโหปะนินังสุขสุมุทยโยอริยสัจ,จังปะีนันติเมพิกเวปุเพอ,อน,นันุอนันุสุเตสุทมเมสุจักขุง อุทปาธิปานังอุทปาธิปัญญาอุาทปาธิวิชาอุาทปาธิอาโรโคอุทปาธิอิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนะนะอานุนตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิอานัง อุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโรโคอุทปาธิตังโขปานิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตัปพันติเมพิกเวปุเพอนานานะอนนุสสุเตสุธรรมเเมสุจักขุง อุตปาธิยาังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโรโกอุตปาธิตังโฆหปะนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัชิกะตันติเมพิกเวปุเพอานาณุตสุเตสุธมเมสุจกขุงอุตปาธิยาังอุตปาธิปัญญา อุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโรโกอุตปาธิอิทังทุกขะนิโรคะคามินีปฏิปทาอาริยสัจจังอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอาน,นะอนนุสสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาธิอาน อุตปาธิยาังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโรโกอุตปาธิตังโขปนิทังทุกขานิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาเวตัพันติเมพิกเวปุเพออนะณนุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุตปาธิ ยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโรโกอุตปาทิตังโขหปะนิทังทุกขะนิโรคะมาทุกขะนิโรคทามินีปฏิปทาอริยสัจจังพาติวันติเมพิขเวปุเพอานะนุสสุเตสุธมเมสุจักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชา อุทปาธิอาโรโกอุทปาธิยาวะกีวันจะเมพิขเวอิเมสุจะตูสุอริย,ยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทสาการังยะถาปูตังยายะทัสสิสนังนะสุวิสุทังอหสิ เนวตาวาหังพิขเวสสเทวะเกโลโกสัมารเกสพรมเกสัสะมณพรมม,สะสะมณมมิยาปชายะสะเทวะมนุษยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอะพิสัมพุทธา ปัจจัญญาสิง์ยะโตจะโขเมพิกาเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวายะทท,ทวาทะสาการังยะถาปูตูยะถาปูตังยานทัทสนังสุวิสุทัง โหสิตถาหังพิกเวสเทวะเกโลเกสมารเกสพรม,มะเกสัส,สมณะพระม m a n สัส,สมณะพร r ม m ิยาปชายาสเทวะมนุษสายะอนุตตะรังสัมมาสัมพุทโธสัมมาสัมพุทโธทิงอภิสัมพุทโธ ปัจ,จญญาสิงยางนันจะปะนะเมทัสนังอุทปา,าธิอกุป,ปาเมวิมุติอยัมันติมาชาตินัตถิธานินุปุนับพระโอติอิทัมโวจะพะควา อัตตมานาปัญจะพักคียาภิกขูพขะควโตภาษิตังอภินันทุงอิมัสสมัญจะปะนะเวยยาการะนัสมิงพันะมาเนอายสัมมันโตโวนทันยัสสะวิรัชังวีตามารัง ธรรมะจักขงอุทปาทิยังกินจิสมุทายธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจะภควตาธรรมะจักเกกุมพาเทวาสัทธะสะมุนุษสาเวสุงเอตัมภควตา ภารณะสิยังอิติปะตะเนมิคทายามิคทาเยอนุตารังธรรมจักกังปวัตติตังอป,ปะติวัตติยังสมัมเนนะวาพระมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมะ นาวาเกจกิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัตถังสุต,ตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธะมนุษสาเวสุงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตถังสุต,ตวาตาวติงสาเทวตะเทวาสัทธมนุษสาเเวสุงตาวติงสาเทวานัง สัตตังสุตวายามาเทวาสัตธรรมนุษสาเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตวาสุติตาเทวาสัตธรรมนุษสาเวสุงสุติตานังเทวาังสัตตังสุตวานิมมารัตนรตีเทวาสัตธรรมนุษสาเวสุงนิมมานรตีนางเทวาังสัตทังสุตวา ปารณิมมิตรวัศวะตีเทวาสัตมนุสสาเวสูงปารณิมมิตรวัศวะตีนังเทวานังสัตทางสุตวาพัมมะกายิกาเทวาสัตมนุสสาเวสูงเอตัมภควาเอตัมพคว,าต,พวาตาภารานะศิยังอิติปะตะเนมิคธาเย อนุรทารังธรรมจักังปาวติตังอป,ปาทาวอปปะติวัติยังสะมะเนนะวาพรามมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรามุณาวาเกนะจิวาโรกาสัมปันติอิติหะ เตะะนะคมณีนะเตนะมุหมุดเตนะยาวะพรามะโรกาสัตโทอับพุกคัชิอัญญจะทัสสะสะหัสสีโลกาธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอปะมาโนจะอาโรภาอาภาโสโลกเกปาตุระโหสิอติกรรม,มวิอติกกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวัง อะะโผภควาอภานังอุทานสิอัญญาสิพักอัญญาสิวตัตโพโกณทันโยอัญญาสิวตัตโพโกณทันโยติอิติหิทังอายสัมมันโตโกณทันโยโกณทันยัสสะ อัญญาโกนทันโยเตวะมานังอโหสีติ